สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผม Necross ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Necross Gaming นะครับผม คลิปนี้ผมจะมาแปลภาษาแนะนำสกิล แนะนำอุปกรณ์ และก็แนะนำ gem ของแครกเกอร์นั่นเองครับผม
Vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
俺はビスビスの実のビスケット人間。
ก่อนอื่นเลยผมขอบอกไว้ก่อนว่าแครกเกอร์จะเป็นตัวแทงนะครับผมซึ่งไม่เกี่ยวกับสาย damage เลยสกิล damage ของแครกเกอร์จะมีแค่สกิลเดียวที่จะเป็น damage หนักๆ ก็คือสกิลตอนแปลงร่างนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูสกิลเสริมทีมของแครกเกอร์กันก่อนเลยนะครับ สกิลแรกนะครับปลดล็อกเมื่อเลเวล เจ็ดสิบ เพิ่ม Max เอช พี ให้ทีมเรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือเพิ่มเลือดสูงสุดให้ทีมเรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับผม ส่วนสกิลที่ สอง ปลดล็อกเมื่อตัวละครบวก สาม ลดความเสียหายที่ตัวละครของเราได้รับลง สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับผม ซึ่งสกิลตอนตัวละครแครกเกอร์บวก สาม นั้นจะเป็นสกิลที่ค่อนข้างดี จะเป็นสกิลลด damage ที่ได้รับลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ต่อมาครับผมจะเป็นสกิลทีมตอนปลดล็อก แปด ดาวนั่นเอง แถวหน้าของเรารอบแรกนะครับผมจะมีอัตราบล็อกที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูสกิลแรกกันก่อนเลยนะครับ สกิลนี้จะเป็นสกิลสร้างความเสียหายเดี่ยว ซึ่งไม่มี passive หรือว่าไม่มีสกิลเพิ่มเติมอะไรนะครับ ส่วนสกิลต่อมานะครับจะเป็นสกิลสร้างความเสียหายหมู่ก็ไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอะไรเหมือนกันครับผม สกิลต่อมาจะเป็นสกิล ultimate นะครับแครกเกอร์นั้นสามารถมี ultimate ได้ตอนเลเวลห้านั่นเองครับผม สกิลนี้จะเป็นสกิลเดี่ยวนะครับ สกิลต่อมาจะเป็นสกิล passive ของ ultimate นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เราใช้ ultimate แล้วเราจะเพิ่มเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับผม สกิลต่อมาจะเป็นสกิล cutscene นะครับ สกิลนี้จะเป็นสกิลสร้างความเสียหายเดี่ยว ส่วน passive ของสกิลนี้ก็คือ เมื่อเราใช้สกิลข้างบนจะเพิ่ม damage ถึง สาม เท่านั่นเองครับผม ตีความง่ายๆก็คือสกิลนี้ถ้ายังไม่เปิด passive ก็คือตรงนี้นะนี่ขวาบนตรงเนี้ย ถ้าเราปิดไว้อยู่มันจะมี damage หนึ่งร้อย แต่ว่าถ้าเราเปิดเราจะมี damage สามร้อยนั่นเองครับผม สกิลต่อมาครับจะเป็นสกิลติดตัวเลเวลห้านั่นเองครับผม เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ Max เอช พี และความเร็วจะเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์และได้รับเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี และทหารบิสกิตของเราก็จะได้รับเกราะด้วยนั่นเองครับผม รวมๆก็คือสกิลนี้จะเป็นสกิลที่ทำให้เราได้รับเกราะทุก turn ครับ สกิลต่อมาครับจะเป็นสกิลติดตัวเลเวลยี่สิบ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้พลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์และแครกเกอร์กับทหารบิสกิตก็จะมีโอกาสเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะลบสถานะผิดปกติต่างๆนะครับผม สมมุติว่าแครกเกอร์หรือว่าทหารบิสกิตของแครกเกอร์นั้นติด stun อยู่ มันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะลบสถานะผิดปกติต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถโจมตีได้ปกตินั่นเอง ต่อมาครับผมจะเป็นสกิลแปลงร่าง เมื่อใช้สกิล ultimate เราจะแปลงร่างถาวรนั่นเองครับผม และพลังโจมตีกับ critical ของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับผม ต่อมาครับจะเป็น cutscene ตอนแปลงร่างนั่นเอง สกิลนี้จะเป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะแรงครับผม จะเป็นสกิลสร้างความเสียหายเดี่ยว ที่ผมบอกว่าแรงก็เพราะว่า passive ของสกิลนี้ มันจะทำให้ตีไม่สนพลังป้องกันของศัตรูนั่นเองครับ สกิลต่อมาจะเป็นสกิลแปลงร่างเช่นเคยครับผม จะเป็นสกิลเดี่ยวนะสกิลนี้ และ passive ของสกิลนี้ก็คือ เมื่อใช้สกิลข้างบนจะเพิ่ม damage เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง รอบนั่นเองครับผม ต่อมาครับจะเป็นสกิลสร้างความเสียหายแถวยาว และเมื่อเราใช้สกิลนี้ปุ๊บ อ่า passive ของสกิลนี้ก็คือ เมื่อใช้สกิลข้างบนจะลดพลังป้องกันของศัตรูลงเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง รอบนั่นเองครับผม สกิลต่อมาครับจะเป็นสกิลหกดาว สกิลนี้ก็เรียบง่ายไม่มีอะไรมากแต่ค่อนข้างที่จะดูดี เมื่อเข้าสู่การต่อสู้แครกเกอร์จะเรียกทหารบิสกิตออกมาแถวหน้าสุด หนึ่ง ตัว สามารถเรียกได้สูงสุด สาม ตัวต่อ หนึ่ง เกมนะครับ คุณสมบัติทั้งหมดเหมือนแครกเกอร์เลย ต่อมาครับผมจะเป็นสกิลแปดดาว สกิลนี้ผมแปลก็ค่อนข้างที่จะงงนิดหน่อย แต่ว่าพอสรุปใจความมาได้ดังนี้ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ศัตรูจะต้องโจมตีทหารบิสกิตก่อนถึงจะโจมตีเราได้ ก็คือโจมตีทีมเราได้นั่นเอง จะต้องฆ่าทหารบิสกิตของแครกเกอร์ก่อน และแถวหลังนั้นจะแชร์ damage ที่ได้รับไปให้ทหารแครกเกอร์ หรือว่าทหารบิสกิตนั่นเองครับผม และการโจมตีของศัตรูที่กระทำใส่ทหารบิสกิตจะไม่เกินเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตของทหารบิสกิตนะครับผม ก็คือเมื่อโดนโจมตีเนี่ยสมมุติ damage มัน หนึ่ง ล้านใช่ไหมไอทหารบิสกิตเนี่ยมีเลือดอยู่ หนึ่งร้อย damage นั้นจะไม่เกินเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งร้อย สมมุติเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ damage หนึ่งล้านในการโจมตี หนึ่ง ครั้งนะ damage หนึ่งล้านจะโจมตีทหารบิสกิตถูกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าโดนแค่ สามสิบ เพราะว่าทหารบิสกิตนั้นมีเลือดแค่ หนึ่งร้อย ตรงนี้จะทำให้คุณผู้ชมงงหน่อยเพราะว่ามันคล้ายๆกับสกิลแฟรงกี้สกิลเวลหนึ่งร้อยแฟรงกี้เลยสำหรับสกิลนี้นะ แต่ดูรวมๆแล้วก็จะทำให้ทหารบิสกิตของแครกเกอร์ถึกขึ้นนั่นเอง ต่อมาครับผมจะเป็นสกิลเวลแปดสิบ ไม่มีสกิลเวลหกสิบนะสำหรับแครกเกอร์สกิลเวลหกสิบเอ้ยไม่ใช่สกิลเวลแปดสิบก็คือเมื่อทหารบิสกิตตายพลังโจมตีของแครกเกอร์จะเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์และจะได้รับแปด soul ทุก turn นั่นเองครับผม เมื่อแครกเกอร์เลเวลแปดสิบแล้วจะสามารถ ulti ได้ทุก turn นะครับ ต่อมาครับผมจะเป็นสกิลสุดท้ายก็คือสกิลเวลหนึ่งร้อยสกิลนี้เรียบง่ายครับผมตายเกิดนะ เมื่อแครกเกอร์ตายตอนแปลงร่าง เฉพาะตอนแปลงร่างเท่านั้นนะครับ จะคืนชีพด้วยเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์และจะไม่สามารถแปลงร่างได้อีกใน turn ต่อไป หรือว่าผมคาดว่าน่าจะไม่สามารถแปลงร่างได้อีก แต่ว่าถ้าสามารถแปลงร่างได้อีกเนี่ยผมบอกเลยว่าโกงมากๆนะสำหรับสกิลนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับแครกเกอร์ดูรวมๆก็สายแท้งแน่นอนครับผมสายแท้งไม่ว่าจะตอนแปลงร่างหรือว่าจะตอนก่อนแปลงร่างก็แท้งเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มีเกราะทุก turn นั่นเอง โอเค ทีนี้เราจะมาแนะนำคอมโบกันนะครับ คอมโบของแครกเกอร์ที่ผมจะแนะนำนะ คือตอนแรกเนี่ยให้คุณผู้ชมใช้สกิลไปเลย จะเป็นสกิลสามโซกับสกิลห้าโซนะ เราจะไม่ใช้สกิล cutscene ซึ่งตอนนี้แครกเกอร์ของผมนั้นยังเวลหกสิบอยู่เลย คือมันจะไม่สามารถ ulti turn แรกได้ แต่ว่าผมจะมาทำแนวทางให้คุณผู้ชมดูว่าควรใช้สกิลยังไง ถ้าคุณผู้ชมยังเวลไม่แปดสิบให้ใช้สกิลห้าโซที่เป็น cutscene ตรงนี้ก่อนเลยครับ อ่า ให้คุณผู้ชมใช้สกิลนี้ก่อนนะ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าสกิลนี้แรงนะ ถึง สองหมื่น เลยทีเดียว ส่วนใหญ่นะเขาจะใช้เป็นสกิลสามโซกับห้าโซ แต่ว่าตรงเนี้ยผมยังเวลไม่แปดสิบ ผมเลยใช้คอมโบนั้นไม่ได้ พอเราใช้สกิลสามโซกับห้าโซ เราจะใช้ ulti ตรงนี้ได้พอดี
ケリをつけるぞ、ビスケットへ。戦力も無限と言える。
พอเราแปลงร่างคุณผู้ชมจะสังเกตเมื่อกี้มีเลือดเด้งขึ้นมานิดนึงนะ ก็คือเป็น passive ของสกิล ultimate นั่นเอง คือตอนนี้แครกเกอร์ของผมยังไม่หกดาว ก็เลยยังไม่เห็นทหารบิสกิตออกมานะ แต่ว่าถ้าหกดาวแล้วเนี่ยจะมีทหารบิสกิตออกมารับ damage นั่นเอง โอเค ส่วนคอมโบตอนแปลงร่างเนี่ยให้ใช้สกิลสามโซก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้สกิลห้าโซ หรือไม่ก็ใช้สกิลสามโซก่อนแล้วค่อยห้าโซตอนเป็นสกิล cutscene ตอนเนี้ยหรือว่าสกิลเนี่ยมันจะใช้ได้ตอนคุณผู้ชมเลเวลแปดสิบนั่นเอง มันจะเล่นง่ายขึ้นถ้าตัวละครแครกเกอร์นั้นเลเวลแปดสิบ คอมโบก็จะประมาณนี้ครับ คอมโบไม่ยากเลย เดี๋ยวผมกดออกก่อน สำหรับคอมโบมันจะเป็นคอมโบง่ายๆ เพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่มีสกิลเยอะนั่นเองครับผม โอเคครับผมส่วนของการแปลภาษากับการแนะนำคอมโบก็น่าจะจบประมาณนี้ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการแนะนำอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ผมแนะนำนะครับจะเป็นอุปกรณ์สายแท้งไปเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ อุปกรณ์สายแท้งจะเป็นอุปกรณ์เซตบล็อกนั่นเอง ซึ่งเซตบล็อกเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้คุณผู้ชมดูนะว่าเซตบล็อกนั้นเป็นยังไง เมื่อเราใส่เซตบล็อกเนี่ยจะมีโอกาสบล็อกแล้วเราจะได้เลือดคืน ซึ่งมันอาจจะได้ไม่เยอะแต่ก็ยังพอบล็อกได้ เพราะว่าการบล็อกเนี่ยมันจะทำให้ damage ของศัตรูลดลงไปเยอะมากๆนะ ส่วนเซตที่ผมจะแนะนำอีกเซตหนึ่งจะเป็นเซตเวลหกสิบเหมือนกันนะ ซึ่งจะเป็นเซตคิเซตเนี่ยเอาไว้สำหรับพวกที่อยากปั้นเป็นตัว damage ตัวเนี้ยสามารถปั้นเป็นตัว damage ได้ก็เพราะว่าสกิลมันก็ไม่ได้ดูเบาเกินไปสำหรับสกิล cutscene สกิล cutscene เนี่ยค่อนข้างจะแรงเลยสำหรับสกิล cutscene ของแครกเกอร์ ไม่ว่าจะเป็น cutscene ตอนแปลงร่างหรือว่า cutscene ตอนที่ยังไม่แปลงร่างก็แรงเหมือนกันครับผม โอเคครับสำหรับการแนะนำเซตอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้ต่อไปจะเป็นการแนะนำ gem gem แรกที่แนะนำจะเป็น gem คิเหมือนเดิมครับผม gem นี้จะ boost ค่าพลังโดยรวมของเราได้ดีนะสำหรับ gem พวกคิพวกนี้ gem ต่อมาครับผม gem อัตราบล็อกก็คือ gem นี้นั่นเอง Gem ต่อมาครับผมจะเป็น gem อัตราหลบหลีก น่าจะเป็น gem นี้นะถ้าผมจะไม่ผิด ส่วนอีก gem หนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือ gem ความเร็วนั่นเอง ถ้าจะให้ใส่จริงๆ ใส่ gem แค่ สาม เม็ดไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตอนเวล แปดสิบ หรือ หนึ่งร้อย เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมยังเวลไม่ถึง แปดสิบ นะ หรือว่ายังเวลไม่ถึง หนึ่งร้อย ให้ใส่แค่ สาม อันไปก่อน เพราะว่าตอนเปลี่ยนขึ้นเป็นเซตใหม่หรือว่าตอนเจาะรูพวกเซตเวล แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย เนี่ยจะเสียเพชรค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับผมสำหรับอุปกรณ์หนึ่งเนี่ยเจาะ ห้า รูผมคาดว่าน่าจะหมดไปเกือบหมื่นนะสำหรับเพชรฟ้า ซึ่งเพชรฟ้าก็หาได้ทั่วไปครับผมเพชรฟ้าเนี่ยหาง่ายไม่ได้หายากขนาดนั้นนะ โอเคครับผมคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะพอดิบพอดีสำหรับการแนะนำคอมโบและแนะนำสกิลแปลภาษาและก็แนะนำ gem ของแครกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม